ทันตแพทย์คืออะไร
จักหมอฟันไหมคะ เคยไปหาหมอฟันไหม กลัวหมอฟันไหม
ไม่รู้กลัวหมอฟันไหม ไหนแล้วพูดหน่อยแล้วกลัวหมอฟัน
ทันตแพทย์คือหมอฟันค่ะ
แล้วรู้สึกไงกับหมอฟันครับ
เมื่อก่อนกลัวมากเลยค่ะ
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่กลัวแล้วค่ะ
โอเคครับ
น่ารักอ่ะ
ทันตแพทย์คืออะไรครับ
ทันตแพทย์ก็คือหมอฟันค่ะ
รู้สึกยังไง
หมอที่ช่วยดูแลทำให้ฟันเราสวย
ทันตแพทย์คือหมอฟันทันตแพทย์คือหมอฟันที่ดูแลรักษาเราทันตแพทย์คือ
ทันตแพทย์คืออะไรครับ
ก็คือหมอรักษาฟัน หมอฟัน
ครับรู้สึกยังไงกับหมอฟัน
หมอฟันคือหมอที่ดูแลสุขภาพช่องปาก ดูแล เหงือกฟัน
Dentist is the person who will make you feel more confident, who will make sure that your mouth, your teeth, your essential part of your body will look nicer and cleaner, just like me.
หลากหลายมุมมองกับทันตแพทย์หรือหมอฟันที่มองแตกต่างกัน แต่คุณรู้ไหมว่าทันตแพทย์เป็นมากกว่าช่างทำฟัน เราคือผู้ช่วยเหลือชีวิต เราคือผู้สร้างรอยยิ้มที่สวยงาม เราคือผู้พิทักษ์ฟันแท้และฟันน้ำนม เราคือผู้สร้างงานส่งเสริมทันตสุขภาพ เราคือคุณครูผู้ดูแลเรื่องสุขภาพช่องปากของนักเรียน เราคือผู้ประสานงานท้องถิ่นชุมชนเพื่อสร้างเสริมสุขภาพให้แก่ประชาชน เราคือผู้ฟื้นฟูสุขภาพช่องปากในผู้สูงอายุ เราคือจิตอาสาที่จะดูแลสุขภาพของคุณ เราคือเพื่อนคือมิตรใกล้บ้านที่ดูแลคุณถึงบ้าน เราคือเครือข่ายของทีมสหวิชาชีพ เพราะเราคือวิชาชีพเพื่อปวงชน หมอฟันเป็นมากกว่าเรื่องฟัน เพื่อความสุขของปวงประชา คืนรอยยิ้ม สร้างสุขภาพ เปิดมิติกาย จิต วิญญาณ สังคม แล้วคุณจะรักเรา ทันตแพทย์ วิชาชีพเพื่อปวงชน